ไปดูเส้นทางการจราจรกันบ้างครับวันนี้จะเป็นวันที่มีการจราจรที่หนาแน่นมากที่สุดในการเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครหลังจากที่เฉลิมฉลองช่วงเทศกาลปีใหม่กันไปแล้วนะครับถ้าเราจะไปดูในจุดสำคัญจะพาคุณผู้ชมไปดูจุดที่จังหวัดนครสวรรค์จุดนี้เป็นจุดที่มีรถติดสะสมทุกครั้งที่มีการเดินทางไม่ว่าจะขาไปหรือขากลับก็ตามนะครับขณะที่วันนี้ก็ถือว่ามีรถจำนวนมากมีรถมากแต่ว่ายังสามารถที่จะใช้ความเร็วได้อย่างต่อเนื่องครับ ไปดูการจราจรในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ จุดที่จะต้องผ่านจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยก็คือเส้นทางสายเหนือนะครับที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครตั้งแต่ช่วงเช้าก็จะเห็นบรรยากาศของพี่น้องประชาชนจำนวนมากทยอยเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครหลังจากที่เฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่กันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับก็ทำให้การจราจรในตัวเมืองนครสวรรค์ทั้งถนนพหลโยธินหมายเลข1ครับตั้งแต่3แยกอุทยานสวรรค์บริเวณแยกเดชาติวงศ์ ไปจนถึงแยกหน้าค่ายจิรประวัตินครสวรรค์เนี่ยนะครับการจราจรนั้นเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าในภาพรวมตอนนี้ยังไม่ติดขัดก็ยังสามารถใช้เส้นทางได้ดีต่อเนื่อง แต่ตำรวจจราจรนครสวรรค์ครับก็ได้มีการเปิดช่องทางการจราจรพิเศษอีกหนึ่งช่องทางนะครับบริเวณเชิงสะพานเดชาติวงศ์ครับพร้อมกับใช้การควบคุมสัญญาณไฟจราจรด้วยมือแทนระบบอัตโนมัติเพื่อเร่งระบายรถที่เดินทางมาจากภาคเหนือที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครให้สะดวกมากยิ่งขึ้น ขณะที่ถนนทางหลวงหมายเลข117ครับเส้นนครสวรรค์พิษณุโลกนะครับการจราจรตั้งแต่ทางแยกนวมินทร์ไปจนถึง3แยกอุทยานสวรรค์ รถก็เริ่มมากครับแต่ว่ายังสามารถเคลื่อนตัวไปได้อย่างต่อเนื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนครสวรรค์ก็ฝากประชาสัมพันธ์ครับว่ายังมีปริมาณรถสายเหนือเนี่ยนะครับจากหลายจังหวัดที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครก็ต้องผ่านตรงจุดนี้แหละครับก็ต้องผ่านจังหวัดนครสวรรค์อีกจำนวนมากก็อาจจะทำให้การจราจรในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเส้นพหลโยธินหมายเลข1จะเป็นทางหลวงหมายเลข117นครสวรรค์พิษณุโลกหรือว่าเลี่ยงเมืองหมายเลข112ครับทั้ง3เส้นทางเนี่ยจะมีรถเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวก็ขอให้ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับวางแผนการเดินทางให้ดีเพราะว่าประชาชนมักจะเดินทางกลับในวันเดียวกันก็จะทำให้การจราจรบนถนนสายหลักทุกสายของจังหวัดนครสวรรค์นั้นมีรถเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งพาไปดูที่มวกเหล็กสระบุรีนะครับ นี่ก็จะเห็นบรรยากาศเป็นความคึกคักนะครับเจ้าหน้าที่อปพรครับก็พยายามหากิจกรรมคลายเครียดให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับที่อาจจะเกิดความเครียดระหว่างการเดินทางต้องใช้เส้นทางระยะไกลๆก็ออกมาร้องเล่นเต้นรำกันแบบนี้ครับอยู่ริมถนนเพื่อเป็นการสร้างสีสันและก็หวังว่าจะช่วยลดอาการง่วงอาการอ่อนเพลียของผู้ขับขี่ได้ครับ
มาสร้างสีสันให้คนผู้โดยสารที่กลับจาก ปีใหม่ที่ไปเยี่ยมบ้านทุกๆคนนะคะให้ขับรถโดยสวัสดิภาพ ขอให้กลับไปทำงานโดยมีความสุขกันทุกๆคนนะคะ
ที่มาโบกรถนี่คือเพื่อ
สร้าง
รถติดแล้วสร้างอารมณ์ให้คลายเครียดใช่ไหม
ใช่ค่ะโอเค
ยังไงพูดมา
คือโบกรถให้ คนบนท้องถนนคลายเครียดค่ะ เพราะเราทำงานบริการถ้าใครง่วงอย่าขับนะคะแวะ รับบริการจากเราอปพลมวกเหล็กค่ะ
เอาขณะที่ภาพรวมของการเดินทางไปดูตัวเลขสถิติอุบัติเหตุล่าสุดนะครับเฉพาะบนทางหลวงแผ่นดินโดยสำนักอำนวยความปลอดภัยกรมทางหลวงครับจนถึงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ สรุปสถิติการเกิดอุบัติเหตุรวม 1,068 ครั้งมีผู้บาดเจ็บ 1,203 รายเสียชีวิต 121 รายนะครับส่วนสาเหตุนั้นมาจากการขับรถเร็วมากที่สุดนะครับพบมี 751 ครั้งส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดเนี่ยเป็นรถปิกอัพ 593 คันอันนี้เป็นข้อมูลเฉพาะบนเส้นทางที่เป็นทางหลวงแผ่นดินเท่านั้นแต่ถ้าหากว่าจะดูกันภาพรวมทั่วประเทศนะครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเปิดเผยข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับประจำวันที่ 3 มกราคมก็พบว่าอุบัติเหตุสะสม 5 วันตั้งแต่วันที่ 29 ต่อเนื่องมาจนถึงเมื่อวานนี้ 2 มกราคม 2565 นะครับเกิดอุบัติเหตุรวม 2,221 ครั้งบาดเจ็บ 2,198 รายเสียชีวิต 263 รายโดยสาเหตุส่วนใหญ่ครับยังคงมาจากการขับรถเร็วนะครับ 35.12% รองลงมาคือดื่มแล้วขับ 31.7% ส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดก็ยังคงเป็นรถจักรยานยนต์ครับสูง นะอยู่ที่ 86.14% ครับ